สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ลุงเริญป้านึก family ครับ อยู่เลยครับเมื่อนี้ มากินข้าวปลาครับ มาสาปลาครับพี่กับน้องครับ คอยติดตามว่าสิได้ปลาหลายบ่ สูบตั้งแต่ตีสามครับใกล้สิแห้งแล้ว คอยติดตามครับมากินข้าวปลาน้ำกันครับ โอ้น้ำท่านแห้งครับได้ปลาคอใหญ่ครับ ได้ปลาคอใหญ่เกือบกิโลแล้วครับ โอ้น้ำหลายปลาสิหลายอยู่ครับ นะ ซุ่มแซวญาติพี่น้องกำลังเดินทางมาครับ ได้ปลาคอใหญ่มาเผาก่อนแล้วครับ ทีมงานลงเก็บปลาครับ ล่อน้ำแห้ง ปลาครับปลากำลังหนีน้ำ ตัวใหญ่ๆหลายอยู่ครับ ปีที่แล้วเพิ่นว่าได้ห้าสิบกิโลโอ้ นี่ตัวละกิโลนี่ตัวละกิโล โตโตโต สารนี่ ลมแห้งขนาดครับ อ่า ตอนนี้ใส่สองเครื่องแล้ว ยังสีแห้งไว้ ถ่ายเบิ้ง เพื่อนเพื่อนเบิ้งล่มครับโอ้ล่มแห้งขนาดครับ ล่มหนาวครับ โอ้โอ้โอ้ เอา ยกโซ่แน่ยกโซ่แน่ตัวใหญ่ไหม โอ้ กิโลกว่า แห้งแล้วครับแห้งแล้ว ฮะ อย่าให้หลุดมือเด้อ ฮะ ปลาใหญ่ๆปลาตัวใหญ่ๆหนักบ่ ไหวบ่ ฮะ ได้อยู่เนาะ เอาปลาเอาตัวใหญ่ๆขึ้นก่อน โอ้ โอ้เวียนักปลา แห้งแล้วครับเริ่มจับปลาแล้วคนจับมีสองคนครับ มีแต่ปลาปลาคอใหญ่หลายๆอยู่ครับ พอได้อยู่ได้กินครับ ใส่กิโลครับ โอ้สุดยอดสุดยอด มีตัวโตใหญ่ๆครับเยี่ยมเยี่ยมเอาแห้งแล้วหนึ่งบอครับวันนี้สูบสองบอครับ ปลาสลิด กุกโยดสีเทศก้อยปลาสลิดให้กินครับ ใส่ไข่มดแดงใส่มดแดงดิ
ใส่ไข่มดใส่มดแดง
ใส่มดแดงเออหมอหมอหมอค่อยติดตามครับ
ก้อยผง
ก้อยขมขม
ผงผงซะล่ะ
อ๋อก้อยผงผง เอา ปลาสลิดธรรมชาตินะครับบ่ได้เลี้ยง เขามากับน้ำกับอย่าง ปลาสลิด
เฮ้ยหลุมลางเจ้ายังไปคืนเลย
หลุมล่างผมมันต้องสงกรานต์พูนขาวจั๊วเหรอเนื้อปลา
อืม
มาช่วงนี้บอก
บีเบิ่งเนื้อขาวๆมันจะซื้อ
วันวันแล้ว
ไม่ต้องเอาหัวดอกบีให้มันเห็นนี่ซื้อนะ
มันจะว่า
เออ
ป่ามิจะโตทอกระตุย เอาไว้
อ๋อสุกแล้วครับสุกแล้วสุกแล้ว
หัวใจใครเดือดร้อน
เอาให้จบ
เนี่ย
<laughs> เข้าที่แล้ว
ใครร้อนเยียบร้อนจนจีบผล
อ่า
จบจบแค่นี้
อ่า
ไปว่าได้มันไปว่าได้
โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ โอเคโอเคโอเค ได้ให้พี่ให้น้องกินเอา
เสร็จหรือยัง
เอาแล้วต้มนี้ตัวใหญ่หน่อยเพิ่นกิน
ตบเนี่ย
พี่น้องทางยโสธรครับมาเยี่ยมมายาม
เดี๋ยวคนดูหนึ่งเต้
สีมิตรการ
ก้อยปลาครับ
ว่า
ใส่มดแดงเหรอมันบ่นี่ ใส่แล้วเหลือปรุง ใส่ต้นหอมผักชีอ้าว
อยากไปที่อีกเนี่ย
แดงเลยครับ
กินน้ำพุยวัด
คั่นน้ำออกครับ
ขอไม่ได้บักขามเปียกอ่ะก็บักขามอ่ะ
คั่นน้ำออก
แม่นผสมดอกเอามาใส่อีกรวด
คั่นน้ำออกใส่ต้มปลา
ผสมแน่เลยละ
ซ้ำนี่พอดีพอดีแต่มันสมข้างไรครับ
อ๋อ
น้ำต้มบอก
สูตรละเอียดครับ
เขาปรุงนั่นปรุงนี่มันก็สิแซ่บเอง
ก้อยปลาสลิดสูตรละเอียดครับ
มันสมอยู่แต่ว่ามันเอาเกลือลงหน่อยมันปั้นน้ำมันก็ออก
เมียนมันบ่แตกอย่ามัน
นี่ปลาที่ต้มส้มครับ ตัวใหญ่ๆครับ ชุดนี้ปลาเผาครับ ปลาที่เผา เรียบร้อยครับ ส้มตำปลาเผาก้อยปลา มากินข้าวนำกันครับ
จักนี่เลยนะ
น้องนี่เลี้ยวเบิ่งส่งก็คือส่งพระลูกอ่อนนะ
กูได้มาพอผู้เล่า
หรือว่าลูกเจ้านั่งเพีย หรือว่าเมียเจ้านั่งเผาโตเจ้าจังล่าเหลืองเนาะพี่น้อง คอยเข้าเขาบนนอน ก่อนไอ้เนี้สาวแก่ทั้งไก่ขนาดว่าสอนสาวน้องน้องที่ชอบ
อ่า มวนมวนครับมวนมวนซุ่มแซว พี่น้องมาพ้อกัน
เฮ้ยบนมวนเนาะ
อ้าวคลิปนี้ลุงเลิศป้านึก family ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ